Hello, I'm Andrew Biggs and this is the Big Story. สวัสดีครับผม Andrew Biggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันเสาร์นี้ครับท่านผู้ฟังสบายดีไหมครับ พร้อมที่จะฝึกภาษาอังกฤษกับผมครับ วันนี้เกือบจะเป็นวันสุดท้าย เอ้ย เหลือหนึ่งอาทิตย์นะของเดือนมาร์ชครับ อีกไม่นาน อากาศจะร้อนจัดและจะเข้าสู่ช่วงสงกรานต์ครับ หวังว่าทุกคนจะปลอดภัยและก็สนุกสนานกับการพักผ่อนนะครับ ปีนี้เขาบอกว่าร้อนเป็นพิเศษ uh, two degrees hotter than last year ร้อนกว่าปีที่แล้ว สอง degrees นะครับ สอง องศาน่ากลัวนะ แต่ไม่เป็นไรก็ดื่มน้ำเยอะแยะเลยนะครับลงทุนเครื่องปรับอากาศแล้วก็สบายๆ แล้วที่สำคัญที่สุด เราต้องฝึกภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อที่จะเก่งขึ้นนะครับ วันนี้เรามีข่าวจากประเทศสวีเดนที่น่าสนใจมากเลยครับศาลที่ประเทศสวีเดนตัดสินใจว่าอุกกาบาตที่ตกลงสู่พื้นโลกในสวีเดนนะครับ เป็นทรัพย์สินของเจ้าของที่ดินที่มันตก เรื่องของเรื่องก็คือเคยมีอุกกาบาตนะครับที่ตกลงในพื้นที่ในที่ดินนะครับของผู้ชายชื่อโยฮันเองสตรอมครับ แล้วเขาก็ตกใจเหมือนกันนะครับว่ามีอุกกาบาตที่ตกลงจากจากที่มาจากที่ไหนก็ไม่แน่ใจใช่ไหมครับ แล้วเขาก็เลยตกใจอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่านักธรณีวิทยาครับสองท่านเอาไป แล้วก็ให้พิพิธภัณฑ์ที่สวีเดนที่มีชื่อว่า Swedish Museum of Natural History ในสต็อกโฮล์มครับ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของสวีเดน อุกกาบาตนี้น้ำหนักถึง สิบสี่ กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับเขาไปเช็คแล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็เต็มไปด้วยธาตุเหล็กครับส่วนใหญ่แล้วประกอบด้วยธาตุเหล็ก แต่เอ็งสตรอมเขาต้องการอุปกาอุอุอุกกาบาตกลับมา แต่ว่าพิพิธภัณฑ์ นักธรณีวิทยาและศาลตัดสินใจว่าไม่มันเป็นของรัฐบาล เขาก็เลยไปอุทธรณ์แล้วก็สัปดาห์นี้ศาลตัดสินใจว่าอุกกาบาตนี้ความจริงแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของที่ดินที่มันตกลง ดังนั้นเจ้าของก็คือเอ็งสตรอมผู้ชายเจ้าของเอ่อที่ดินนั้นแหละครับ แต่เขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าเขาจะทำอะไรกับอุกกาบาตนี้ แต่มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วตอนที่ผมมาประเทศไทยครั้งแรกเคยมีข่าวอย่างนี้ที่เกิดขึ้น รู้สึกว่าแถวแถวเพชรบูรณ์ก็มีอุกกาบาตที่ตกลงแล้ว มีเจ้าหน้าที่รัฐบาลก็เอาไป แล้วก็เจ้าของที่ดิน ร้องขอเขาก็อยากจะให้มันคืน เพราะเขาบอกว่ามันเป็นทรัพย์สินของเขาในที่สุดเขาก็คืนนะ แต่มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลย และเราจะมาดูเป็นภาษาอังกฤษครับ ก่อนที่จะอ่านข่าวนี้เป็นภาษาอังกฤษ เราต้องรู้จักคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องครับ อย่างเช่นคำว่า อุกกาบาตในภาษาอังกฤษ เราใช้คำว่า meteorite ครับ มันมาจากคำว่า meteor ครับ M E T E O R ครับ ซึ่งแปลว่าดาวตกครับ ดาวตกก็คือ meteor M E T E O R แต่ถ้ามันจะตกลงบนพื้นนะครับหมายถึงมันจะเป็นก้อนหินใช่ไหมภาษาไทยก็เรียกว่าอุกกาบาตในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า meteorite ครับ meteorite M E T E O R I T E เราออกเสียงเป็น meteorite ครับทรัพย์สินในภาษาอังกฤษนะครับ ในคราวนี้เขาใช้คำว่า property P R O P E R T Y อันนี้ก็เป็นคำศัพท์อีกคำหนึ่งที่เราต้องรู้จัก พร้อมกับคำว่า land owner คำว่า own ในภาษาอังกฤษเป็นกริยาครับ O W N own แปลว่าเป็นเจ้าของ owner จะทำให้กริยานี้เป็นคำนามครับ ก็คือเจ้าของนั่นเอง แต่ในคราวนี้เขาจะพูดถึง land owner land owner ก็คือเจ้าของที่ดินนั่นเอง ดังนั้นสามคำที่สำคัญในข่าวนี้ที่เราต้องจำเอาไว้ก็คือ meteorite อุกกาบาต property ก็คือที่เป็นทรัพย์สินนะครับ แล้วก็ land owner ก็คือเจ้าของที่ดิน เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับอุกกาบาตก็ตกลงบนพื้นสู่พื้นที่อยู่ในประเทศสวีเดนครับ เรามาดูนักธรณีวิทยานะครับ เป็นตัวร้ายในเรื่องนี้นะ ก็คำนี้ก็คือ geologist ครับ G E O L O G I S T ออกเสียงว่า geologist ครับ geologist มีนักธรณีวิทยาสองท่านใช่ไหมครับก็เลยเป็น two geologists ครับก็เป็นนักธรณีวิทยาสองคนเลยครับ อืม น่าสนใจครับ นอกจากนี้ meteorite นี้หรืออุกกาบาตนี้น้ำหนัก สิบสี่ กิโลกรัม และประกอบด้วยธาตุเหล็กครับ ในภาษาอังกฤษธาตุเหล็กก็คือ iron I R O N คนไทยจะชอบออกเสียงเป็น iron มันดูแล้วถ้าดูเพลินๆนะครับ มันน่าจะออกเสียงอย่างนี้ แต่มาไม่ใช่ ความจริงแล้ว iron ออกเสียงอย่างนี้ครับ iron iron มันเหมือนมียอยักษ์อยู่ตรงกลางครับ iron หรือ iron ก็ได้ แต่ที่เราไม่เน้นก็คือตัว R ผมรู้แล้วมันน่าจะเป็น iron นะ อย่างที่เราอ่าน แต่ในความเป็นจริงแล้วเราจะออกเสียงเป็น iron อย่างเช่น Iron Man ความจริงแล้วก็เป็น Iron Man Iron Man เหมือนกับว่าตัว R มันหายไป มียอยักษ์เข้ามาแทนครับ iron ครับ ก็มีคำศัพท์ประมาณนี้แหละครับ ก็คือที่เกี่ยวข้องกับอุกกาบาตนะครับที่ตกลงในพื้นที่แถวบ้านของคุณโยฮันเอ็งสตรอมครับ property ก็คือที่ดินที่นี่นะครับ หรือทรัพย์สินของเขา แต่ในที่สุดเขาก็บอกว่าเป็นของผม รัฐบาลก็บอกว่าไม่ในที่สุดศาลก็ตัดสินใจว่าจะจะเป็นของโยฮันนะครับ สักครู่ครับเราจะกลับมาอ่านครับ
A B C.
A meteorite that fell to earth in Sweden is the property of the land owner where it fell, a court has ruled. A meteorite fell onto Johan Engstrom's property but was taken away by two geologists to the Swedish Museum of Natural History in Stockholm. The rock weighed fourteen kilograms and was made of iron. Engstrom said he wanted the meteorite back since it belonged to him, but the government said otherwise. The case went to court, and this week the court decided that the rock was part of the land where it was found. It's not clear what Engstrom intends to do with the meteorite. จบข่าวนะครับเกี่ยวกับอุกกาบาตที่ตกลงนะครับในที่สุดศาลตัดสินใจว่ามันเป็นของเจ้าของที่ดินนะครับที่มันตกลง เรามาดูทีละประโยคนะครับ A meteorite that fell to earth in Sweden อันนี้ก็คือประธานของประโยคแรกครับ ก็คืออุกกาบาตที่ตกลงสู่พื้นที่ของโลกเราครับ ในประเทศสวีเดน A meteorite that fell to earth in Sweden is the property of the landowner where it fell. ก็คือสินทรัพย์ของเจ้าของที่ดินที่มันตก A court has ruled ตัดศาลได้ตัดสินใจขอกลับไปที่คำว่า property อีกครั้งหนึ่งความจริงแล้ว property ที่นี่ก็แปลว่าสินทรัพย์ หรือทรัพย์สมบัตินะครับ แต่ความจริงแล้วมันแปลว่าที่ดินนะที่นี่ Land owner ก็คือเจ้าของที่ดินครับ ก็คือมันเป็นของของคนที่มีที่ดินนั้นแหละครับ A court has ruled สังเกตไหมครับว่าคำว่า rule ในภาษาอังกฤษ แปลว่าตัดสิน แล้วก็ a court court ก็คือศาลเลยครับศาลได้ตัดสินว่าอะไรครับว่าว่ามันเป็นทรัพย์สินของเจ้าของที่ดินนะครับ ต่อเลยครับ The meteorite fell onto Johan Engstrom's property. อุกกาบาตได้ตกลง to fall onto ครับ ก็คือมันตกลงจากอวกาศไปที่โลกของเรา Johan Engstrom's property ครับ but was taken away by two geologists แต่อุกกาบาตนี้ก็ถูกเอาไปที่ไหนครับโดยนักธรณีวิทยาสองคน to the Swedish Museum of Natural History in Stockholm เขาเอาไปที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ทางธรรมชาติแห่งสวีเดนที่เมืองสตอกโฮล์มครับ ชื่อก็คือ Swedish Museum of Natural History. The rock weighed fourteen kilograms and was made of iron. ความหมายก็คือก้อนหินนี้ครับ rock R O C K ออกเสียงเป็น rock ครับ ไม่ใช่ lock uh, weight ก็คือน้ำหนักเท่าไหร่ครับ สิบสี่ กิโล fourteen kilograms and was made of iron และประกอบด้วยอะไร สร้างด้วยธาตุเหล็กครับ iron. Engstrom said he wanted the meteorite back. Engstrom บอกว่าเขาอยากจะได้อุกกาบาตคืนมา since it belonged to him เนื่องจากว่าเป็นเจ้าของ เขาเป็นเจ้าของเลยครับ To belong to ก็คือเป็นเจ้าของครับ ใครๆที่ชอบ Taylor Swift อาจจะจำเพลงของเธอครับ You belong to me เธอเป็นเจ้าของของฉัน แต่ทีนี้ก็คือ the meteorite belonged to him ก็คืออุกกาบาตก็เป็นทรัพย์สินก็เป็นเขาเป็นเจ้าของของอุกกาบาต But the government said otherwise เออ นี่ก็น่าสนใจ รัฐบาลพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือรัฐบาล uh, the government said otherwise. Said ก็คือ say ครับ พูดในอดีต แต่ otherwise ก็คืออีกอย่างหนึ่ง other O T H E R wise W I S E ครับ เขาก็พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ to, to, to said otherwise. The case went to court. คดีนี้ได้ขึ้นศาลครับ ไปที่ศาล And this week และสัปดาห์นี้ the court decided ศาลตัดสินใจว่า the rock was part of the land where it was found. ก้อนหินนี้เป็นส่วนหนึ่งของที่ดินที่มันถูกพบ แล้วก็ในที่สุดเขาเขียนว่า It's not clear what Engstrom intends to do with the meteorite. It's not clear ในภาษาอังกฤษก็คือมันไม่ชัดเจน What Engstrom intends to do with the meteorite. Intend ในภาษาอังกฤษเป็นคำศัพท์ที่น่าสนใจ I N T E N D ครับ intend ก็คือตั้งใจที่จะทำอะไร มีแผนที่จะทำอะไรบางอย่าง ทีนี้ก็บอกว่า it's not clear what Engstrom intends to do with the meteorite ก็คือมันไม่ชัดเจนว่า Engstrom ก็มีแผนอะไรที่จะทำอะไรกับอุกกาบาตนี้ครับ ผมมีเวลาที่จะอ่านอีกครั้งหนึ่งครับ Are you ready? Let's go. A meteorite that fell to Earth in Sweden is the property of the land owner where it fell, a court has ruled. The meteorite fell onto Johan Engström's property, but was taken away by two geologists to the Swedish Museum of Natural History in Stockholm. The rock weighed fourteen kilograms and was made of iron. Engstrom said he wanted the meteorite back since it belonged to him, but the government said otherwise. The court, the case went to court, and this week the court decided that the rock was part of the land where it was found. It's not clear what Engstrom intends to do with the meteorite. จบข่าวนะครับที่เกี่ยวข้องกับอุกกาบาต ผมว่าเขาน่าจะตั้งโชว์ที่บ้านนะครับ คนละหนึ่งเหรียญนะครับ ก็เข้ามาดูอีกไม่นานก็ต้องรวยแน่นอนนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่ที่เว็บไซต์ของผมครับ andrewbiggs dot com a n d r e w b I G G S dot com ครับ ลองไปข้างล่างจะได้เห็น Biggs Story คลิกที่โน่นสามารถที่จะอ่านและฟังย้อนหลังได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับ กับรายการ Big Story. I'm Andrew Biggs. Have a wonderful Saturday, and we will see you tomorrow on The Big Story. Goodbye.